สิเว้าเรื่อง ผู้ชายมาบอกรักใน เอ่อโลกโซเชียล แหม บอกคือดิฉันนี่สวยเลิศนะคะ อ่า แนะนำตัวเองว่าเป็นสจ มาจากทางเหนือ ชอบดิฉันมากเลยว่าสั่น คุยกันไปคุยกันมานะคะ เบิ่งกันนะว่ะ อืม มันสิมารูปแบบใด คุยกันได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ผู้ชาย เออ อยู่บ่อยู่ ก็สิมาขอดิฉันแต่งงานค่ะ ว้ายดีใจค่ะพี่น้อง จะได้มีผัวเป็นตัวตน <laughs> โอ้ หลังจากนั้นนะคะบ่โดนบ่นานก็บอกฮักเฮา ถามเฮาว่าเฮ็ดหยังธุรกิจหยังนู่นนี่นั่น สืบประวัติเฮาอย่างตายนะคะ อืม เฮาก็บอกว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังดอก อยู่บ้านมีฟาร์ม วิจัยฝุ่น เตะฝุ่นส่งนอกนะคะ เออ อายุป่านนี้แล้วไปสมัครงานใส่ก็บ่ได้เพิ่นบอกบ่เป็นหยังเพิ่นจะเลี้ยงดูเฮา โปรไฟล์ดีค่ะหล่อนะคะ คบกันได้บ่โดนค่ะพี่น้อง ส่วนดิฉันเล่นหุ้นค่ะ คุณเอามาลงเลยสามแสนน่ะ คุณจะได้กลับไปประมาณ ประมาณครึ่งต่อครึ่ง คุณเล่นนะไม่เท่าไหร่เดี๋ยวคุณก็รวยเพิ่นวะ โอ้ยบักสมองหมาพ่ออยากบอกนะคะ <laughs> เป็นหยังคือว่าสั่นโอ้ยก็เหลียวเบิ่งหน้าคนแหน่สิมาต้มคนก็ได้เนาะพี่น้อง ถ้าอีหย่อเมืองนครโง่เนี่ยก็จักสิว่าจังใดแล้วนะคะ เห็นว่าไปกินไปเที่ยวไปม่วนกับแม่นอยู่ เออแต่ก็บ่ได้สรรหาอิหยังขนาดกระหือกระหือ เรื่องผู้ชายขนาดนั้น ส่วนเล่นหุ้นอยู่นี่ กูสิส่วนไปเล่นไพ่เกนี่นะมึงสิไปนำกูบ่เพราะอยากว่าอยู่ โอ้ สิบแปดมงกุฎเจอเศร้ามงกุฎนะคะ ไปอาดลาดคือกัน อืม นี่แหละคนเฮาเพิ่นบอกว่าอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนแต่ตัวเอง อย่าไปหลงมักคนง่ายหลายค่ะ แล้วก็ที่สำคัญโลกโซเชียล อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ ฝากให้คิดนะพวกอีแก่ทั้งหลาย ฝากให้คิดค่ะ ฝากให้คิดนะจ๊ะ